สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องดาฟอร์ด By ดานะคะ วันนี้นะคะน้องดาอยู่กับรถ XL Plus เช่นเคยนะคะ เป็นมือหนึ่งในการขายรถแคป XL Plus เลยค่ะ วันนี้น้องดาจะพาชมรีวิวตัวนี้ XL Plus Cab นะคะ ในราคารถ 692,000 บาทนะคะ ลูกค้ามาชมกันค่ะว่าวันนี้น้องดาส่งมอบรถให้กับลูกค้าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันที่แรกเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ลูกค้า request ต้องการให้เป็นทรงตะแกรงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว FORD ค่ะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ จะตัดด้วยกับมีไฟตรงนี้นะคะ 3 จุดนะคะ เป็นสีขาว และขึ้นต่อมานะคะ ตรงนี้น้องดาจะติดคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ด้านหน้าให้เป็นสีแดงเข้ากับตัวกระจังหน้า FORD นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยต่อมาค่ะ ด้านบนจะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงสูง แต่ตัวนี้รับประกันการบดบังนะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่ารถของเรายกสูงอยู่แล้ว สมรรถภาพในการขับขี่เราอะค่ะ วิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เราติดให้เป็นแบบทรง two-tone นะคะดำเงาตัดดำด้านนะคะ แล้วลองลงมาค่ะลูกค้า ตรงนี้เป็นในส่วนของ ครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เราติดเพิ่มขึ้นให้เพื่อเป็นความโดดเด่นนะคะ ในการดุดันเพิ่มขึ้นในการติดรถนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ ด้านล่างค่ะลูกค้า ตัวนี้รุ่น XL Plus นะคะ เดิมๆเราจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกให้ แต่ตัวนี้น้องดาติดไฟตัดหมอกตรงนี้เพิ่มให้นะคะ ตัวนี้เราอัปเกรดเพิ่มให้ขึ้น เพื่อในการส่องสว่างในการกลางคืนนะคะ แล้วต่อมาค่ะลูกค้ามาดูด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้น้องดาติดเป็นคิ้วล้อหมุดนะคะ 6 นิ้ว ตัวนี้ให้ความโดดเด่นนะคะ ในกับ Ranger ทุกๆรุ่นที่ลูกค้าเรียกร้องในการติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหมุดหรือแบบไม่หมุด เราสามารถ request ได้นะคะ ลูกค้า และอันนี้ต่อไปเป็นไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าต้องการอัปเกรดเพิ่มขึ้น น้องดาก็จัดให้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไฟเลี้ยว LED นะคะ ตัวนี้เดิมๆรถอยู่แล้วเราไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ แต่เดี๋ยวนี้น้องดาอัปเกรดให้เป็น LED ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะวิ่งเป็น LED แบบนี้ให้นะคะ สวยงามใช่ไหมล่ะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจอยาก request แบบนี้ก็แจ้งน้องดาได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะด้านข้าง ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์น้องดาก็ติดมาให้ครบนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ ของ Ranger ติดมาให้ทั้งส่วนของด้านหน้าและส่วนของแคปด้านข้างนะคะ แล้วด้านบนค่ะจะเป็นในส่วนของราวหลังคา ตัวนี้รถสีดำลูกค้า request ให้เป็นราวหลังคาสีดำล้วน แต่เราสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าให้เป็นราวหลังคาสีดำล้วนหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ต่อมาลองลงมาสิ่งที่ขาดไม่ได้และสำคัญที่สุด ตัวนี้จะเป็นรองเบ้านะคะ ตัวนี้กันรอยในส่วนของเล็บ แล้วก็ในการเปิดปิดเราอะค่ะ ตัวนี้น้องดาก็ติดเพิ่มขึ้นให้นะคะ ด้านข้างค่ะลองมาสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์สุดฮิตมากๆ เพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นลายโคน Ranger นะคะ ตกแต่งด้วย Wildtrak สีแดงค่ะ สติกเกอร์น้องดามีให้เลือกมากกว่า 50 ลายนะคะ ลูกค้าเวลาผ่านไฟแนนซ์น้องดาก็จะส่งให้เลือกแม้กระทั่งลายแม็กนะคะ ลายสติกเกอร์สามารถ request ได้ หรือว่าออกแบบได้น้องดาก็จัดให้ได้ตามที่ request เลยค่ะ ต่อมาค่ะด้านท้ายค่ะ ตัวนี้น้องดาก็เปลี่ยนล้อให้นะคะ เช่นเคยค่ะ ตัวนี้เราจะเป็นล้อมาเวลค่ะ ตัวนี้เป็นสียอดฮิต เป็นลายยอดฮิตเลย ลูกค้า request เป็นลายมาเวลดำตัดแดงค่ะ เปลี่ยนเป็นยาง Monster นะคะ AT3 ตัวนี้น้องดาเปลี่ยนให้แบบเท่มากๆ ลูกค้าหลายๆ คนต้องการตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ เพื่อความดุดันนะคะ ให้กับรถคันนี้เพื่อความโดดเด่นนะคะ แล้วต่อมาเชิญด้านหลังเลยค่ะ แต่นี่ค่ะ ลูกค้าคันนี้ไม่ใช่4x4แต่ลูกค้าต้องการ request ให้เป็น 4x4 สีแดงเท่ไปสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองมาดูด้านท้ายกันค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวครอบไฟท้าย ตัวนี้มีทั้งครอบไฟหน้าไฟท้ายเพื่อเพิ่มความสวยงาม และความดุดัน เพิ่มความชัดเจนให้กับตัวไฟรถเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้เราจะมีในส่วนของกันชนท้ายที่มากับตัวรถให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีมาให้พร้อมนะคะ แล้วด้านบนลูกค้าต้องการสติกเกอร์เพิ่มด้านหลัง เราก็มีให้เลือกหลากหลายลาย ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้ ลายนี้ก็เป็นลายโคน ติดคำว่า Ranger เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ติดให้ครบเลยค่ะ และจะมีในส่วนของเบ้ารองนะคะ เพิ่มขึ้นในส่วนของปลายดาบ เพื่อให้ความเท่สวยงามเพิ่มขึ้น ลูกค้าจะเลือกเป็นแค่เบ้ารองก็ได้ หรือจะเพิ่มดาบก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้น้องดาฟรีให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอยู่ในแคมเปญนะคะ เราลองมาดูด้านข้างกันค่ะ รูปรถนะคะด้านข้าง และที่ขาดไม่ได้เลยตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของ ตรงนี้ค่ะ ที่ครอบฝาถังน้ำมัน ตรงนี้จะติดคำว่า Ranger ให้นะคะ เพื่อความโดดเด่นสวยงามนะคะ เราติดมาให้ครอบทั้งรอบคันเลยค่ะ ลูกค้าตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันค่ะลูกค้า อันนี้รถรุ่น XL Plus นะคะ เดิมๆแล้วด้านในเนี่ยจะเป็นรุ่นเบาะที่เป็นเบาะผ้าค่ะ แต่น้องดาเนี่ยอัปเกรดให้นะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดง ลูกค้า request ค่ะ ตัวนี้เพิ่มให้หนังของเราก็เป็นหนังพิเศษนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ในส่วนของ XL Plus เรานะคะ พวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ อัปเกรดให้เรียบร้อยแน่นอนค่ะ ครบถ้วนครบครันในรุ่นนี้เลยค่ะ ตรงไหนลูกค้าสนใจตรงไหนนะคะ หรืออยากได้การตกแต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าลองดูรถรอบคันได้เลยค่ะ สงสัยตรงไหน สนใจแบบไหน อยากให้น้องดาแต่งแบบไหนนะคะ หรือว่าในทุกๆคลิปที่น้องดาทำชอบแบบไหนแคปคลิปอันนั้นส่งกลับมาให้น้องดาได้นะคะ เราลองมาดูกันว่าโปรโมชั่นที่น้องดาทำให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือว่ารถคันไหนที่รีวิวในรุ่น XL Plus นะคะ น้องดาจัดให้ได้กับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รุ่นรถนะคะ ตัวนี้เป็นไงบ้างคะลูกค้า คันนี้นะคะ แต่งให้ครบจบในที่เดียวนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อหาน้องดาได้เบอร์ตามนี้เลยนะคะ น้องดาจะทิ้งเบอร์เอาไว้ให้นะคะ ใต้ตรงไลน์นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วยังไงสงสัยอยากได้ข้อเสนอยังไงนะคะ ติดต่อหาน้องดาพร้อมเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 084 ค่ะ 0849644 ค่ะ วันนี้น้องดาจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมารอดูกันค่ะว่าคันหน้าน้องดาจะเอารถคันไหนที่ไปส่งมอบลูกค้ามารีวิวให้กับลูกค้าดูนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ลูกค้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ